นิทานอีสปเรื่องที่ห้าสิบห้าค่ะ กากับนกพิราบ มีกาตัวหนึ่งบินออกไปหาอาหาร แต่ไม่ได้ได้รับอาหารเลย แล้วก็ผ่านไปในฝูงนกพิราบ ก็เห็นว่านกพิราบเนี่ยมีอาหารมากมาย จึงคิดอุบายขึ้นมาว่าจะแอบแฝงเข้าไปอยู่ในฝูงนกพิราบอยู่ในรังนกพิราบ จึงไปตามบ้านคน แล้วไปทำสีสีขาวของเขาอะหกลดตัวเองหมดเลย ทำให้ปีกทั้งหลายก็กลายเป็นสีขาวหมด แล้วตัวเองก็ไปแอบแฝงอยู่ในรังนกพิราบ โดยที่ไม่มีนกพิราบตัวใดล่วงรู้ถึงการหลอกลวงอุบายนี้ ต่อมาวันหนึ่ง มีนกพิราบตัวหนึ่งเกิดทักทายขึ้นมา เจ้ากาก็ลืมตัว พูดออกไปทำให้นกพิราบรู้ว่ามันไม่ใช่นกพิราบละ จึงไล่ออกจากรังนกพิราบ ทำให้มันต้องไปอยู่โดดเดี่ยวค่ะ นิทานอีสปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่หลอกลวงผู้อื่นเพื่อความสุขสบายของตนเอง ย่อมไม่ได้รับความเชื่อถือ และไม่ได้รับการยอมรับคบค้าสมาคมด้วยค่ะ หวังว่าจะเป็นคติสอนใจสำหรับทุกๆคนในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ